เป็นอย่างคือเลยมีใยคนส่งเนาะอ่าหนึ่งคือสะดวกสบาย2คือราคาที่สมเหตุสมผล3คือจิงค่าหอดมือต่อมือสินค้าหอดไวกับซําคือสโลแกนของเฮาคือไวทุกที่ปลอดภัยทุกเวลา ก่อนอื่นก็ขอสบายดีเนาะข้าพเจ้าพนมไสเซนามุนตีประธานบริษัทมีชายจัดทรงดว,แวนแอนเราเนเวิร์ยจำกัดคู้เดียวโอเคอ่าชิวิตเป็นมาของข้าพระเจ้าเนาะก็คือเป็นคนที่เรียนโบสูงเนาะโบจบสูงคือบุคคลทั่วไปเนาะข้าพเจ้าก็ามีถิ่นกำเนิดมาจากแขงสวรนาเขตเป็นคนที่เรียนจบมเจ็ด และไปต่อปริญญาได้ปีหนึ่งและมีปัญหาทางด้านการเงินจำเป็นต้องได้ยุดออกมาหาเพื่เก็บอยู่ข้างนอกเนาะก็เลยตัดสินใจออกไปเป็นพนักง,งานอยู่ห้างคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งเนาะอยู่ที่น,ค,นครปักเซเป็นเวลา2ปีและการมีเงินเก็บก้อนหนึ่งเนาะและก็หวนคืนกับบันเกิดตัวเองเพื่อเปิดห้างคอมพิวเตอร์น,น้อยรับลงวินโด ติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนาะรายการระบบเน็ตเวิร์ก C C T V ก่อนจะสร้างตั้งบริษัทนี่ขึ้นมาเนาะทั้งเฮากับ,บควบคุมอยู่ง่ากเนาะในการดำเนินธุรกิจของเฮามาก่อนอะจะจะเป็นไปฝากเครื่องแล้วราคาบกเป็นมาตรฐาน,นแล้วเฮาก็เลยว่า เห็นอะไรอยากขห้บ้านเฮามีราคาที่เป็นมาตรฐานให้เทียบเท่ากับสากลเขา mm hmm. เขาก็เลยว่าคิดอยากค็ดนเนาะก็เลยไปลองสำรวจพื้นที่เนาะคุเป็นไปได้ในในระยะเวลาหนึ่งปีก่อนจะเปิด mm hmm. และเขาก็เลยว่าตัดสินใจเนาะเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาในวันที่1ิ เดือนกันยาปี2018บริษัทมีไซจัดส่งด่วนแอนแลาวเวิร์กจำกัดโหวเดียวในส่วนแรกเนาะเขาเปิดขึ้นมาจากจุดบริการมีแค่ซาวจุดบริการควมเอาแปดแข็งแต่นอรกหลวงจกนฮอดใต้ในนั้นเขาจะมีรถแค่3สามพันและเขา เปิดมาเรามีผบอุปรักหนึ่งก็คือเขาบเเหาุธุรกิจมาก,ก่อนและเรืเหตุให้เขาขาด1เขาขาดทีมการตลาด2เขาขาดทีมบริหารที่มีประสบการณ์เกลเ้ยให้ใน3เดือนแรกของเขาหันก็คือพบความอยู่งยากติดลบเจ็ดกว่าล้านส่วน แต่แรกเนาะเขาก็รู้สึกว่าทอ่อเนาะจนนอนบ่ได้เนาะน้ำตากระไลออกเร็อๆที่แบบว่ายูสีกออกมาเองนะอ่านอกมาแบบท่อแห้งนะแล้ววันนี้เขาก็เลยว่ามีมีม,ม,มีอ่าไอ้อนนองน่ยทั้งหลานรายกา็มีกำลังใจขึ้นมาเขียนให้เขาแบบเออเขาลงทุนไปแล้วเขาอยากสูงขึ้น สิ่งที่เขาเสียไปแล้วเฮาก็อยากให้มันประสบผลสำเร็จเฮาก็เลยว่ากลับมาขิดขึ้นก็เลยว่าชิงหนึ่งเทียให้เฮาแบบลิกได้จนเฮาถุกมือนี้ปัจจุบัน,นหน่วยบริการเฮามีอยู่ร้อยสามบุดบริการเนอส่ิพิเศษสุดก็คือมีสองุดบริการเนะจะเป็นฝั่งประเทศไทยก็คือมุกดาหารและหนองคาย อ่าเฮาสางธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาเนาะจุดประสงค์ลักนี่แม่นหนึ่งเขาอยากให้ระบบขนส่งบ้านเฮาหันเป็นมาตรฐาน2อ,อยากให้ทุกคนมีเลยเหตุงานทำสามเขาอยากให้ธุรกิจออนไลน์บ้านเฮานี่นะมีการเติบโตขึ้น,นเนาะเพราะว่าคือหูและขนส่ง เป็นโตขคับเคลื่อนม่ค้าออนไลน์ขับเคลื่อนธุรกิจออนไลน์และการเศรษฐกิจของประเทศก็จะเป็นคนชมเป็นลักลักๆวิชาศน์ของข่าวพระเจ้าเนาะก็ะคือเฮายให้่คน่งของประเทศลานนี้เนาะก็คือให้มีมาตรฐานให้มีความววังไว้อ่า ชัดเจนเร่องเวลาเนาะก็ะคือจากต้นทางปลายทางชัดเจนและมีระบบสิทันสมัยเนาะในการติดตามเครื่องชัดเจนตั้งแต่ต้นทางหาปลายทางเป้าหมายนะกตเนาะคิดว่าอยากให้มีใช้เ่านี yeah, ้เนาะให้เป็นทีหูจักในทั่วประเทศและประเทศอ้อมขานและ เราอยากเป็นขัวต่อเสื่อมระหว่างประเทศอาเซียนเท่านี้เคอจะมีไทยมีจีนมีบีอัดเฮาตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้เป็นอันดับตน้ตนๆของประเทศคือแนวด้ากับคู่แข่งถ้าในาน้ำของเฮาเนาะคู่แข่งนี่เป็นเสมือนคู่พัฒนาเนาะคันเฮาบ่มีคู่แข่ง เขาเสือว่าทูกๆบริษัททุกๆธุกรกิจระบบขนส่งเนี่ยนะก็จะมีการพัฒนาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเขาคือว่าคู่แข่งเนี่ยเป็นเพินว่าเป็นคู่ที่เขาเขามาเพื่อพัฒนาตัวเขาเองอ่ะให้เขาโบยอยู่บนเก่าให้เขาขึ้นไปเลยๆเนาะแต่ที่ว่าดีในในมุมมองของเขาสิ่งท้าทายของเขานะก็คือ หลายอย่างเนาะตั้งแต่ลูกค้าการบริการเนาะคือเฮาเป็นหนึ่งคือผู้บริหารเนาะสิ้นท้าซ้ายสุดก็คือเหตุดหใดเนาะเพื่อให้ชิ้นค่าที่เฮาอันหับจากลูกค้าเนี่ยให้ห้อมือลูกค้าไว้ที่สุดและปลอดภยัยนี่คือหัวใจรักของเฮาจุดเด่นๆของเฮาเนาะ หนึ่งเขามีบริการหับสินค้าคอนหนาบ้านและเขาจะมีหับแล้วเขาจะเอาข้ามาทีสางคัดแยกพัะสะดุของเขาแล้วเขาจะมีทีมงานในการคัดแยกเพื่อให้สินค้านั้นไปอยู่โซนไหนหลังจากไปหอดโซนปลายทางเขาก็จะมีบริการส่ง้องหนาบ้านอีกนี่แหละที่เหตให้ลูกค้าที่มาใช้บริการมีไซคเฮาหันเนาะก็คือ หนึงอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ฝากและกับผู้ฮับก็เท่าจะฝากเนาะสำหรับคนที่อยากเท็ดธุรกิจคือห้าวนมิแต่อยากให้บอกทุกคนเนะว่า,าขั้นเท่ามีโอกาสือให้ขั้วไว้ถ้าเฮ้าปล่อยให้โอกาสนั้นลุดมือไปแล้วจะเห็นให้เสียดายตําลัก อยากให้ลูกค้าทุกคนหมั่นใจในการบริการของเ้าดังคำสโ,โลแกนที่ว่าไว้ทุกทีปลอดภัยทุกเวลา